มาดูการ ขับรถลงเขา ที่มีความชัน ขับรถที่มีน้ำหนัก เยอะๆรถบรรทุกรถขนาดใหญ่นะครับ เรามาดูกัน ผมจะลงด้วย เกียร์3นะครับ เกียร์3ก็น่าจะพอ นะครับถ้าเป็นเกียร์อื่นก็จะเร็วเกินนะครับน้ำหนักตอนนี้ประมาณ20 ตัน บรรทุกปูนมา5คิว น้ำหนักรถอีกเป็น10นะครับ ปูนคิวหนึ่งก็2 ตัน 4น้ำหนักรถน้ำหนักน้ำ รถเพียวๆนะครับเบรกเพียวๆเลย ไม่มีชอบเบรก ช่วยนะครับ engine brake ก็ไม่มีนะครับ เพียวๆเลย ตอนนี้อยู่ เขาบ้านลาดกระเชอ อำเภอภูพาน สกลนครครับ ความชัน ถนนสายนี้ ก็มีที่เดียวนี่นะครับที่วิ่งมาจากอำเภอกุดบากแล้วก็มาขึ้น ความชันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ระยะไม่ไกลครับตัวนี้ เราต้องคอยเบรกช่วยครับ รถก็สภาพ เรา ต้องสังเกตเสียงเครื่องนะครับเนี่ยลมถ้าเบรกเยอะๆจะตกลงมาเยอะเลยนะ โอ้โหขนาดนี้เลย นี่คือลม ต้องกดเบรกช่วยครับ เบรกก็ต้องเบรกให้เป็นจังหวะนะครับเบรกเป็นจังหวะ ลากยาวๆก็ไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ ความจริงถ้ารถสภาพดีๆลงเกียร์5ได้ครับ สำหรับรถบรรทุก รถตามมาครับ ภูเขาหน้าหนาว มันช่างเย็นสบาย นี่ครับโค้ง ก็พอสมควรนะครับพอสมควร เขานี้ก็จะประมาทไม่ได้นะครับ เคยเอารถทัวร์ขึ้นมานะครับวิ่งสายนี้เส้นนี้ ตอน ขับทัวร์อยู่ เป็นรถของแดนบุรพา นี่คือ วิธี เอารถที่มีน้ำหนัก ขับรถที่มีน้ำหนักรถบรรทุก ลงเขา ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับต้องใช้เกียร์ต่ำ มี เทคนิคมีวิธียังไงมีประสบการณ์ยังไงก็ อันนั้นขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ของคนขับแต่ละบุคแต่ละคนนะครับ ซึ่งความสามารถมันก็จะแตกต่างกัน ประเด็นสำคัญเลยปัจจัยสำคัญก็คือสภาพรถ นี่ครับ ตอนนี้ ฟังเสียงเครื่องถ้าลากเกิน ให้เราเบรกช่วยครับ เบรกช่วย มีรถตามนะครับ อันนี้ผมลง เกียร์3ถ้าเกียร์4ก็จะเร็วกว่านี้ นะครับเขตสอบสวนสภ.กุดบาก สำหรับมือใหม่โค้งนี้นะครับ น่าเล่นน่าลอง นะครับโค้งเนี้ยสำหรับมือใหม่รถบรรทุก เพราะว่าเป็นโค้งเป็นเขาที่ ไม่ไกลมากนะครับเรากิโลกว่าๆนะครับ จอดเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆนะครับลงเขาง่ายๆ โดยเทคนิค ทำไมเราถึงลง เกียร์ต่ำนะครับแนะนำสำหรับ ท่านที่ยังไม่ มีความรู้นะครับในเรื่องของการขับรถลงเขา ถ้าเราลงเร็วนะครับลงเกียร์สูง เกียร์5เกียร์6ไปเนี่ย รถมันจะวิ่งลงเร็วครับแล้วเราจะ เสี่ยง แล้วเวลาเราเบรก ปริมาณลมที่จะไปกดเบรกมันจะลดลงแล้วเครื่องจะปั๊มลมไม่ทันนี่ครับ เครื่องปั๊มลมไม่ทันลมจะตกแล้วจะเบรกไม่อยู่ นั่นคือเป็นเหตุให้รถตกเขา รถที่วิ่งลงแรงๆนะครับ ดังนั้นเราต้องเอาเครื่องนี่ช่วยนะครับเอาเครื่องเบรกช่วย ด้วยรอบของเกียร์ นะครับรอบเกียร์มันจะช้าเป็นรอบเกียร์ต่ำ นะครับเกียร์3นะผมลงเกียร์3อยู่ รอบเกียร์3มันจะช้า น้ำหนักรถที่มีก็จะไปฉุดเกียร์นะครับรอบของเกียร์3มันก็จะไม่เร็วมากเกียร์ก็จะดึงตัวรถไว้ดึงรถไว้นะครับฉุดรถไว้ไม่ให้ลงเร็ว แล้วเราก็เบรกช่วย ครับคลิปนี้ก็เป็น ความรู้เป็นเกร็ด เป็นวิธีการขับรถลงเขานะครับ อย่างเนี้ย ข้างหน้านี่ทางลาดนะครับยาวผมก็จะสับเกียร์หรือว่า change เกียร์ ไปในตำแหน่งเกียร์สูงขึ้น ก็คือเกียร์4เกียร์5เกียร์6ตามลำดับ นะครับ อันนั้นก็ เกียร์5นี่ครับ ไปยาวๆเลยนะครับตรงนี้ ครับร้อยโค้งลูกภูพาน มีคลิปดีๆนะครับมีเทคนิคดีๆในเรื่องของการขับขี่ ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องร้อยโค้งลูกภูพาน ติดตามคลิปของร้อยโค้งลูกภูพานด้วยนะครับ ถ้าชมคลิปแล้วมีข้อสงสัย จะสอบถาม ในเทคนิคการขับขี่เรื่อง ของการใช้รถนะครับ คอมเมนต์มาครับผมยินดีตอบทุกคำถามเลย นะครับ เอาละ ไปแล้วครับคราวนี้ โอ้ลงพ้นแล้วครับพ้นเขาแล้ว ก็จะไปยาวๆแล้วครับผม ลากันเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ